ตอนนี้ใช้ไฟโซล่าเซลล์นะคะ คอนเทนเนอร์ตัวนี้เราจะเอาไว้มุมนะคะ มุมฝั่งติด ถนนทางโน้นนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เข้าถนนทางโน้นนะคะ เราเข้าอีกฝั่งนี้ค่ะ ตรงกลางเลย ที่เราถมดินไว้เพื่อที่จะทำบ้านนะคะ เราก็ตามไฟไว้ค่ะ จะได้ไม่มืด บรรยากาศดีดีตอนกลางคืนเงียบสงบเลยค่ะ ท้องฟ้าสวยมากเลย ตอนเช้าอากาศจะหนาวนะคะ ใช้ไฟโซลาร์เซลล์ใช้เครื่องไฟฟ้าได้ทุกชนิดเลยนะคะ อันนี้น้ำนะคะ เราลง submerse แล้วก็เจาะน้ำ2แผงนะคะ อันนี้ก็คือ แผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้สำหรับไฟนะคะ 14 แผงค่ะ ไม่แน่ใจว่า แผงละเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่ได้ดูเลย 14 แผงค่ะ นี่เขาต่อให้เรียบร้อยนะคะ ก็สามารถที่จะมีพื้นที่ใช้สอยข้างล่างได้อะนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังต่อน้ำแล้วก็เอาลูกลอยออกค่ะ เพราะว่า มันจะทำให้ ถ้าไม่มีคนดูอะนะคะ น้ำล้นออกมาจะทำให้ submerse เสียหายได้ค่ะ น้ำขุ่นนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เราไม่ได้ เปิดน้ำทิ้งไว้อะนะคะ มีแดดแรงมากค่ะ ตอนเที่ยง ค่ะ เดี๋ยวจะรอเปิดน้ำไว้สักโมงกว่าๆน่าจะเต็ม เพราะว่าตะกี้นี้เปิดน้ำออกมาแล้วก็น้ำจะแรงเต็มท่อนะคะ ที่ไม่ได้ใช้ถังสูง เพราะว่าต้องใช้ปั๊ม เข้าไปในห้องน้ำอะนะคะ สำหรับไฟในบ้านนะคะ แผงทั้งแผงแล้วก็แบตเตอรี่นะคะ อันนี้แบตเตอรี่ที่ให้ดู นะคะแบตเตอรี่ เก็บไฟใช้ได้ทั้งคืนนะคะแบตเตอรี่แล้วก็แผงโซล่าเซลล์นะคะ ที่เขาต่อให้มาติดตั้งให้ นี่มันเป็นในป่านะคะ ในป่าดูบริเวณรอบๆ ข้างๆสวนของเรานั้นก็เป็นอีกสวน ที่เขาทำผลไม้นะคะ ปลูกผลไม้นะคะ แล้วก็สวนข้างๆก็จะเป็นป่ายูคา นะคะ จำเป็นต้องใช้โซล่าเซลล์นะคะสำหรับเจาะบาดาลเราเจาะบ่อละ 25,000 แต่เราเจาะ2บ่อนะคะ ข้างล่างที่สวนยางพาราด้วย รวมทั้งบ่อนี้ก็ 45,000 บวกกับ 18,000 นะคะ เจาะบาดาลแล้วก็มาลง submerse อีก แล้วก็ติดตั้งโซล่าเซลล์สำหรับปั๊มน้ำนะคะ มี submerse นะคะ แล้วก็แผง2แผง นะคะ560 24,500 บาทค่ะ อันนี้ใช้สำหรับน้ำนะคะ แล้วก็สำหรับโซล่าเซลล์นะคะเซลล์ซึ่งตอนกลางคืนเราเปิดให้ดูแล้วนะคะ เครื่องไฟฟ้าได้ทุกชนิดนะคะ หุงข้าวชาร์จไฟแล้วก็ชาร์จแบตชาร์จทุกอย่างเลยนะคะ ใช้ได้พร้อมๆกันแล้วก็ นะคะ เปิดไฟได้ตลอดเลยนะคะ ใช้แอร์ด้วยค่ะใช้อันนั้นเขาเรียกว่าบ้านนอร์ดิกนะคะ ที่เนอร์เหมือนกันนะคะ เป็นบ้านนอร์ดิกนะคะ เป็นคอนเทนเนอร์ อันนี้ก็เป็นคอนเทนเนอร์อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็ไฟโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยนะคะ ใช้ได้ทั้งคืนนะคะ บ้านเราเนี่ยมันแดดดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะใช้ ไฟตัวนี้ได้นะคะ
ไปดูดเขาลองอีกแล้ว น้องเดียวไม่